ตอนนี้นะคะเราก็จะมาที่ มาที่อะไรคะ ฟาร์มจระเข้ใช่ไหมคะ Crocodile Farm ใช่ไหมหนูลิน อืม เออไปหา monkey กันดีกว่า อันนี้เรามาเที่ยวแบบใหม่ในสไตล์ New Normal นะคะ คือแบบมาวันศุกร์ก่อนวันพ่อวันหนึ่งเพราะเรารู้ว่าวันพ่อคนจะเยอะ ก็คือแบบ เออไม่ค่อยมีคนอย่างที่เราคิดเนี่ย ตอนนี้รอบๆก็คือมีแค่พวกเรา กับพี่ๆเขา น้องลินก็ดูดีด้ากับสัตว์มากเลย อุ้ย ฮะ
ข้างบนมีข้างบนนี้
ฮะ อ๋อข้างบนก็มีเหรอคะ แล้วตัวเนี้ย เออเออเพิ่งงกหัวใหญ่เลย
เชื่อนะ
สีเขียวจ๋า
นะ
กรีนจ๋า
นี่ นี่ นก นก
เบิร์ดเนาะ
ม
เอาตัวไหนคะ
ตัว
เอาตัวนี้น่ะ ตัวเล็กๆเนี่ยแหละ
ตัวเล็กอะ
เออเก่งจังเลย เอาเอาอีกสิคะ
มันนี่กัดมันนี่จะเดา
เออ มันไม่กัดหรอก อ๋อ โอ้รู้ด้วย โอ้หมาม้ายังไม่กล้าให้เลย ทำไมน้องเก่งจังเลยอะ เอามายืนบนไหล่น้องเลยนะ โอ้โห อ่ะ green อ่ะ green green อ๋อหมดแล้ว พอแล้ว น้องกินอยู่ อ๋อ เสียงดังมาก นี่ตัวอะไร horse มันเป็นม้าแคระลูก โอ้ยเขาทักทายน้องใหญ่เลยนะ
รักน้อง
รักน้องอ่ะ
รักน้องเลย
รักน้องเลย ชอบเหรอคะ
ชอบ
น้องลินคะ peacock ลูก peacock สวยไหม peacock หนีน้อง บอกมานี่เร็ว บอก peacock ลายไล่เร็ว Come here ฮะ เป็นไร ทำอะไรคะ โอ้ย ทำไมคะ จะลงหรือเปล่า จะลงหรือเปล่า ฮึ ลงเปล่า อ๋อไม่ลง เขากำลังนั่งได้มุม อ่ะน้องลินมองหม่าม้าหน่อยสิคะ โอ้ย โอ้เย็นฟังเพลง อากาศเย็นๆ เรามาดูสัตว์นะคะลูก นี่หนูเปลี่ยนที่นอนเฉยๆ ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เขามาดูน้องดูน้อง อุ้ย peacock เยอะแยะเลย สามตัวแล้ว เอานั่นไงมาแล้วมาแล้ว ตื่นแล้ว อืมอืมอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัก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 
ยังนี่
ฮะอ๋อจะให้เขานั่งด้วยโอ้โหใจดีแบ่งปัน ถ้าเขานั่งอะน้องไม่มีที่แล้วค่ะเต็ม
เฮ้ย
อ่ะถอยถอยโอ้ย ตัวนี้ค่ะอะไรคะ นกกระจอกเทศค่ะ
เอาไหม
เอาได้เหรอ
เอาได้
โอ้โหเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรลูก
จะเอาได้
เอาไม่ได้ค่ะ
จะเอา
จะเอา เอาได้ไง กลับบ้านไม่ได้
เอาเอา
จะเอานกกระจอกเทศกลับบ้านเขาบอกจะเอาจะเอาเอาไม่ได้
เอา
โถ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 
โยนไปโยนไป
เอาโถ
ลงก็แย่ไม่ต้อง
โอเค <laughs> บอกแล้วแต่เขาก็เก็บได้เห็นไหม โยน เร็วน้องลินโยนเออเนี่ยหลอกหลอกหลอก เออหลอกหลอกไม่ยอมโยนอะไรโยนแล้วไปแล้วลูกปะ เร็วพี่เขารออยู่นั่นน่ะ เออโยนเถอะให้พี่เก็บเก็บ อ่ะมามาให้นะมามาให้นะ บ๊ายบายแล้วนะ อ่ะ เอาอุ้ยตรงนี้จะเป็นกรงของลิงชะนีเข่งข้าง หืม
ตรงนี้มี
ตรงนี้มีตัวอะไรคะ
จิ๊กเจี๊ยก
จะมีเจ๊กเจี๊ยกเหรอคะ
ตัวอะไร
อ๋อเนี่ยเขาเป็นช่องใส่อาหารนี่ไง อ๋อเนี่ยเนี่ยนี่ไงนี่ไงหมีขอเขารออาหารตรงนี้อยู่ เขานึกว่าเราจะให้อ่ะเด็ เสียใจด้วยนะฮะ อุ้ยตัวอะไรนะแน่แน่แน่ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟาร์มจระเข้นะคะจังหวัดสมุทรปราการซึ่งวันนี้เนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพ่อเราก็มาเที่ยวก่อนไงคือเนื่องแม้เราจะได้ไม่ต้องมาเจอคนเยอะแล้วก็แบบ <laughs> คือจริงๆเราต้องใส่แมสนะแต่เวลาถ่ายเราก็เลยถอดออก สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเสือเนี่ย
เอากินน้ำอ่ะเอากินน้ำมา
มันลุกลี้ลุกลน อ๋ออยากกินน้ำ คือเสือมันต้องการ จะขย้ำน้อง <laughs> ดูดิมันเดินไปเดินมาดูดิ คือคิดว่าน้องเป็นเหยื่อ อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย น้องเรียนดู tiger บ๊ายบายอ่ะ
ไอ้ข้อง
ยิ้มฮาร์ดนะ
พี่ของ
มองเอากล่องกล่องยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน ชอบไหมคะ สัตว์เยอะไหมคะ
เยอะ
น้องลินเจอตัวอะไรมาแล้วบ้าง
ไทเกอร์
tiger แล้วมีอะไรอีก
ฮาเค
จระเข้ crocodile ป่ะ แล้วมีตัวอะไรเจ๊กๆเมื่อกี้ ตัวอะไรมั้งอะไร
พี่
monkey ละฮิปอะไร
พี่ปู
โอ้ยเต็มไปหมดเลยเหรอสิไทเกอร์อยากถ่ายกับน้องไทเกอร์มันอยากขมั่มน้องมากกว่า น้องลินหันมามองหมาม่าเร็ว
เล่นแล้ว เล่นดูของก่อนแล้ว
ไม่สนใจเลยอ่ะ
เล่นจ๋า
ลินจ๋าอุ้ยลินเป๊ปซี่เป๊ปซี่ กำลังจะดูโชว์จระเข้แล้ว คือดูกี่รอบก็เสียวอะ น้องลินจะดูเขาจับจระเข้แล้วนะ กลัวไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ อยากดูจระเข้ไหม หืม หนูใส่เสื้อตัวอะไรเนี่ย นี่ไงใส่เสื้อเขาก็ได้ มาดูเขาก็ได้ นี่มีครีบด้วย ข้างๆ <laughs>
โอเค very good เออ ออกมาเรียบร้อยปลอดภัย
ตกใจไหมคะ ตกใจไหมคะ
ไม่
ฮะ <laughs>
ไหว
พอแล้วมั้ง เอาละค่ะ เรียบร้อยปลอดภัยค่ะ จระเข้เข้าคอเลยนะ อ้าว เฮ้ย ดู ด้วยหมดด้วยหมดเลยนะน่ะ
เขาขู่ด้วยนะ มีขู่ไหมคะ เขาขู่ด้วยนะ
ที่แบบว่าที่แบบ
ฮะ อะไรนะ
เก็บ
พี่เก็บ
ที่เก็บ
อืม พี่เก็บอะไรคะ มี
เก็บเงิน
พี่เก็บเงิน
มาจะให้เป็นปรากฏของทางกับเขาก่อน
ลิน อุ๊ย เฮ้ย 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 อันนั้นน่ะเอียงคอทำไม อันนั้นน่ะ
เงยหน้าแล้วส่งยิ้ม
จระเข้ มัดหางไหม มัดหาง
ฮะ
มัดหางเลย
หางเลย เขาบอกมัดหางเลย
หาง
นับหนึ่งสองสาม
แค่แกรู้ได้แค่ไหนแค่
เก็บภาพได้นะคะสองสองของแสดงของฟาร์มจระเข้และจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อุ๊ย อ๋อ ตบมือ อ๋อ พี่เขาเก่งใช่ไหม อ๋อ รู้จักเนาะ
มาดูกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวอุ้มจระเข้ขึ้นมาโชว์นะคะโชว์
ดูแล้วต้องตบมือใช่ไหมคะ
ลูกชายกันรอบไปหมด
อืม อ๋อ อ๋อ อือฮะ อืม
เจ๊เพ่
จระเข้ แมว แมวเหรอ
เอล
ไลออนลูก ใช่เหรอ ไลออนเหรอคะ
ใช่
อ่ะไม่ใช่แล้วตัวอะไรอ่ะ
เพนด้า
ฮะ
เพนด้า
แพนด้า โอ้ ใช่เหรอ หมีขอ
เร็ว
น้องลินอย่าเอามือเข้าไป
เร็ว
แมว
ทุ่ง
ฮะ ถ่ายรูปสิ อ๋อ โอเคค่ะ มาถ่ายให้อาไปยืนค่ะ อ่ะ หันหน้ามา พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ หันหน้ามา เดี๋ยวมาถ่ายให้ วันทู ก็คืออย่างนี้ เหตุเกิดจากเมื่อวานอะไปฟาร์มจระเข้ใช่ไหม แล้วก็ลืมถ่ายปิดคลิป เช้านี้ก็เลยคือรีบตื่นมาดูสิแบบ <laughs> ยังไม่ได้แบบอาบน้ำล้างหน้าอะไรเลย ของอะไรก็ยังไม่ได้เก็บเลย ลูกก็ยังไม่ตื่น ก็เลยมารีบอัดคลิปเพื่อปิดก่อนนะคะ ก็คือหลักๆอะอยากจะมาแชร์ว่าที่ไปฟาร์มจระเข้เนี่ย คือบางคนบอกว่าแบบสัตว์เหลือน้อยหรือแบบปิดไปแล้วหรือเปล่าเจ๊งไปแล้วหรือเปล่าจะบอกว่าไม่นะคะ เขาเปิดอยู่ ก็คืออยากให้ทุกๆคนอะช่วยกันนะคะ เข้าไปแบบว่าเที่ยวสถานที่ของคนไทย เที่ยวของบ้านเราหรือแบบของจังหวัดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบช่วยกันพยุงธุรกิจเนาะแบบของจังหวัดให้มันอยู่ได้อะคือเราก็มองว่าเราก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆที่แบบเออเข้าไปช่วยอุดหนุนเนาะแล้วก็ อยากจะบอกว่าการแบบ ตรวจคุมเข้มในเรื่องแบบมาตรการโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ คือทุกคนใส่แมสหมดอย่างในคลิปอะที่เห็นนะแบบถอดเพราะว่าคือนัดกลัวพูดแล้วจะไม่ได้ยินเพราะนัดไม่ติดไมค์ไงก็เลยแบบเออเปิดออกมาแต่เวลาเจอคนอื่นก็คือปิดใส่เข้าไปนะ แล้วก็น้องชลินเขาก็รู้สึกแบบ happy ดีดามากเลยแบบได้เห็นจระเข้ได้เห็นสัตว์อื่นๆก็คือมีเยอะมากอะจริงๆมีอีกหลายตัวเนาะแต่ว่าแบบนัดอะคือร้อน <laughs> ก็ไม่ได้เดินไปแล้วไงแต่ว่าถ้าเราไปตั้งแต่เช้าอะเราก็จะมีเวลาเดินก็จะมีช้างมีสัตว์โน่นนี่เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีแบบรถให้นั่งด้วยนะแบบ เหมือนค่านั่งแค่คนละแบบไม่กี่สิบบาทอะ ก็คือถ้าใครอะไม่รู้ว่าปีใหม่นี้อยากจะไปเที่ยวไหนหรือวันหยุดยาวจะไปเที่ยวไหนนะคะก็แนะนำฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวกันแล้วก็ถ้างั้นเดี๋ยวขอแบบไปเตรียมตัวลูกสาวก่อนเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย